ครับวันนี้มาพบกับช่องเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะ วันนี้จะมาทำอะไรเหรอ คือแบบก่อนที่จะเข้าไปชมอ่ะ ขอฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจหน่อย คือแบบเดี๋ยวนี้แม่ง คนดูน้อยอ่ะ แต่อยากทำเรื่อยๆนะ เดี๋ยววันนี้แม่งคือแบบมีของพิเศษอ่ะ เขาเรียกว่า rare item อ่ะ คือโช้คอ่ะโช้คของ xmax พูดง่ายๆเลยว่าสั่งจากโรงงานทำอ่ะ ย้ำเลยว่าของแท้ด้วย สั่งโรงงานทำ คือเอาง่ายคือแบบ ของเก๊ของเทียมสู้ไม่ได้อะแค่ง่ายๆ สู้เราไม่ได้อะไปเช็คได้เลยว่า ยี่ห้อเนี้ย สีนี้แล้วก็ ของเก๊ของเทียมของแท้ตรงเนี้ย ยี่ห้อนี้นะ รุ่นนี้มันเป็นยังไง คือไป search เลย บอกเลยว่ามันไม่มีไอตัวเนี้ยคือแบบ limited อะ rare พูดง่ายๆอะ ไอ้เหี้ยแหวนจังเลยสัตว์ กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย มาต่อนะ คือแบบคนทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยี่ห้ออะไรอะแต่บอกเลยว่าทุกคนจับต้องได้ ราคาแบบ ไม่แพงไม่แพงจริง แต่ว่า จะสั่งโรงงานผลิตได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ต้องแบบยักษ์ใหญ่อะคือเส้นอะเส้นเยอะหน่อยอะประมาณนั้นอะเดี๋ยวมาดูเลย นี่คือ ของอะไรเนี่ย OKD สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย OKD อะต้องเข้าแล้ว คือสั่งผลิต แล้วก็ มาดูข้างใน แต่เราใส่แล้วนะ แต่ยังไม่อยากให้เห็นนะ ว่าเป็นสีอะไร สั่งละ แล้วมาดูจุด ว่าของแท้มันจะเป็นยังไง มาดู มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีใบประกันด้วย รับประกัน บอกเลยว่ามีของแท้ต้องมีประกัน ถ้าไม่แท้คือของเทียม เอ้ย ถ้าไม่มีประกันคือของเทียม เอามาแบบนี่ แล้วก็ได้ติ๊กเกอร์ด้วย อย่างนั้นรถแบบ สนามอ่ะ ติ๊กเกอร์อ่ะ ติดทีแม่ง เหมือนรถแข่งอ่ะ แล้วก็มีใบประกันนะ ดู แล้วก็เรา จะปิดโค้ดไปก่อนเพราะอะไร ยังไม่ได้กรอกเลย แค่นั้นแหละ นี่ โอเค ก็คือ เราก็ต้องสแกน QR code อะอันดับแรกอะ แล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆแล้ว แค่วิธีใช้ มันปรับ rebound ได้นะ ประมาณเท่าไหร่วะ ไม่ค่อยได้ปรับด้วย22ระดับนะ ประมาณ22ระดับ แต่บอกเลยว่าใบรับประกันต้องมี เพราะว่าเคลมได้ ถ้าคุณไปซื้อของเก๊ 2-3 พันนะโหเหย่ว่ะ คือแบบ ซื้อรถทั้งที ต้องซื้ออะไรดีๆไปเลยนะ แล้วก็มาดูกันเลยว่าโช้คเนี่ยมาผมก็สั่งผลิตตรงนี้นะ นี่เป็นสีนี้นะ สี สปริงฟ้านะ ไส้ดำ แหวนทองหูลูก หูดำอ่ะหูดำ เดี๋ยวมาดูว่าสีมันสวยไหม เป็นสียังไงเดี๋ยวมาดูเลย นี่ อันดับแรกเลย ตัวเลเซอร์ มาดูแต่มันซูมใกล้ๆ ซูมใกล้ๆเลย นี่ OKD ของ กูอ่านแค่เนี้ย กูได้แค่นี้นะ โง่ แล้วก็ มันเป็นตัวเลเซอร์นะ เหมือนตัวเลเซอร์แบบตัว top อ่ะก็รุ่นนี้ก็คือรุ่น top อ่ะ ไม่ใช่แบบติ๊กเกอร์กากๆนะแบบ OKD กากๆไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ยแม่ง OKD ต้องเข้าแล้วกูแบบ present โคตรดี แล้วก็นี่มาดูงานละเอียดมากยิงทรายทอง ดูมันจะมีเกล็ดอะยิงทรายอะเม็ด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  โอเคป่ะคือแบบเก็บงานเนียนอะแต่ว่ามันเป็นโช้คไทยอะต้องยอมรับด้วยว่า ราคาแค่นี้ก็ถือว่า แรแล้วอะ บอกเลยว่าใน Google ไม่มีนะครับ Lazada Shopee ไม่มีนะครับ มาดูต่อ สปริงสีมิ้นท์มันเป็นฟ้ามิ้นท์แหละออกมิ้นท์นะ แล้วก็ ปรับ rebound ได้22ระดับดูนะดูแบบใกล้ๆเสียงดูเสียงฟังเสียง เนี่ยแก๊ก นะปรับได้จริงนะ ไม่ใช่แบบของเก๊นะ คือแบบทุกคนเห็นว่าโอ้โหแม่งโช้คอะไรมาแม่งโคตรเก๊เลยไม่ใช่นะของแบบของแรเนี่ยดังแก๊กแก๊กแก๊กอะโอเค ตอนนี้ก็เลยยังไม่ค่อยได้ปรับ คือ ก็ยังไม่ได้ปรับอ่ะ ง่ายๆแล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ถือว่าโอเคอ่ะใน step หนึ่งอ่ะ คือวิ่งนิ่มอยู่ แล้วก็ถ้าปรับ สปริงรถตรงนี้ก็ปรับได้นะให้มันแข็งให้มันอะไรอ่ะเวลาเราน้ำหนักเยอะอย่างเงี้ย100 กว่าโลเงี้ยแต่ผมไม่ถึงหรอก ก็ปรับเป็นค่าเดิมดีกว่าแล้วมาปรับ rebound เอาเนี่ย22ระดับ
Tomorrow เราจะลืมตาขึ้นมาเจอเธอชอบเธออย่างจังตั้งแต่แรกเจอมีเธออยู่ข้างกันมันคงจะดี
ถ้าแบบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคือเป็นกำลังใจให้หน่อยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ลงด้วยงานเยอะ อย่าลืม OKD ด้วยแค่นั้นแหละสปอนเซอร์นะฝากถึงสปอนเซอร์นะไม่ใช่คนธรรมดานะโอเค